รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งสายงานการสอน ชื่อผู้เข้ารับการประเมิน นายอรัญ หมวกอิน ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพลศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก เริ่มรับราชการ วันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 รวมอายุราชการ 12 ปี 2 เดือน ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศึกษาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 ด้านภาระงาน ภาระงานสอนจำนวน 19 ชั่วโมง ต่อสัปดาห์ ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และงานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย รายงานผลการปฏิบัติงาน ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน 1.1 การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยดำเนินการจัดทำหลักสูตรรายวิชา จำนวน 1 รายวิชา คือสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 1.2 การจัดการเรียนรู้ ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ดำเนินการสร้างสื่อการเรียนการสอน เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ และสร้างสื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และครอบคลุมทั้งด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านเจตคติ 1.5 ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย นำปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนมาใช้ปรับปรุงการสอน ด้านที่ 2 ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริม และเอื้อต่อการเรียนรู้ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยรวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูล ผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์ผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง ดำเนินการประเมินความรู้ ความสามารถ และทักษะในด้านต่างๆของตนเอง และนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาตนเอง 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ เข้าร่วมกลุ่มเครือข่ายทางวิชาชีพ หรือกลุ่มพัฒนาวิชาชีพเพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านที่ 4 งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย 4.1 งานสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนศึกษาลัย 4.2 งานออมทรัพย์นักเรียน 4.3 งานกีฬาสีภายในโรงเรียนศึกษาลัย 4.4 งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ตอนที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ 2. ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา 3. มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ 4. มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ 5. รักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ 6. รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม